สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อย เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดี๋ยวเราก็ จะพาไปนั่งหน่อยหนึ่งคันนี้ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปนั่งคันนี้กัน 200FX นะครับ อย่างแจ่มเลยปั้นขึ้นมากว่าจะได้นะครับผมเพื่อนๆ อย่างสวยเลยอ่ะ ไป เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ อย่างหล่อคันนี้ เห็นเปล่าเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม สวย นี่ เนี่ยคันด้านหลังเนี่ยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมอาจจะพาไป นั่งชมฟิลสักหน่อยนึง อยู่ในช่วงของเราเลยก็ได้ครับ ช่วงเหวนกับเหลงนะครับ เพื่อนๆห่างหายไปนานช่วงเหวนกับเหลงนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดละคันด้านหลังนี้นะครับโอเค รอบนอกก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับก่อนหน้านี้คือเหมือนมาเป็นซากเลยอะจากซากรถก็ขับไม่ได้เครื่องก็ไม่ติด เดี๋ยวผมให้ดูรูปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าสภาพคือว่าไม่ใช่รถเลยอะ แล้วณปัจจุบันนี้เพื่อนๆดูสิอย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับ คนละเรื่องกันเลยอะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปอยู่ในช่วงของเราเหวนกับเหลงนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในรถครับผม เพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ภายในรถแล้วนะครับผม นี่เรือนไมล์ก็ยังเป็นของเดิมนะครับ สายว่าง เดี๋ยวเราก็มาจัดกันสักหน่อยเพื่อนๆ เสียงได้ใจมากเลยโอ้โห ผมอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากเลยตอนนี้โอ้โห รู้สึกว่ากลิ่นนี้จะเหมือนการเบิร์นยาง แต่ออกตัวเมื่อกี้ก็ มีสไลด์นิดหน่อยนะสุดยอด แล้วก็โบออฟวาวดังดีด้วยครับเพื่อนๆ วันนี้เราให้ดูเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะพาไปจัดเต็มแล้วก็จะพาไปรู้จักกับเจ้าของสำนักแล้วก็คนที่ปั้นรถคันนี้เลยนะ วันนี้ให้ดูหน่อยๆก่อน ไฟหน้าถีนักเลยวะเนาะ ไฟหน้านี่ถีดี เราก็เน้นย้ำนะครับเพื่อนๆ ไม่ให้ลอกเลียนแบบนะครับผม แค่เราอยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ได้ชมอรรถรส feel ภายในรถนะครับผม นั่งเลยอย่างนี้แหมเอ้ยจากขับไม่ได้มาเป็นปนีเลย <laughs> อันนี้ส่งนี่ติดมั้งไหม เวลาตึงลุ่มตึงเลยติดมั้งไหมบายๆเลยใช่ไหม
ผมฟิตเป็นอยู่แล้ว
อ๋อโอ้ ขับเลยร้อยแล้ว บัววาวก็ดังดีนะเสียงว่านเลยนะ
ผมเองสั้นเลยนี่ห้าเกียร์นี่
อ๋อ
ห้าเกียร์ห้านี่กดไม่ได้เลยนะ
ทดไม่ได้เลยนะ
กดไปเลย
ทดแล้วลวดไปเลยนะ
เกียร์สีนะ
ใช่
กองเหลือมดีแม็กหรอกกองเหลือมทำล้ม
อ๋อ อันนี้กองเดิมไปเลยนะ
มันขี้ง่ายเลยเอฟคอนเลย
เครื่องเท้าแต่บิ้วไหมใช่ไหมโอเวอร์ฮอนไหมอะ
ไม่
เครื่องก็ตั้งแต่
เดี๋ยว
เดิมๆมาเลยอะ
ไม่เคยเปิดฟ้าแค่ระดับมาจัดระบบไหม
อ๋อ
เดี๋ยวก็ต้องว่าเทียนมันนิกนะ
ก็ตอนเล็กมาขับไม่ได้เครื่องก็ไม่ติดคือทำให้เครื่องติดถึง
ได้ ติดโคนทำมาเซ็ต
ภายนอก
เออ
สุดสุด มันมากเพื่อนๆโอ้โห นี่ ได้ยินเสียงหรือเปล่า โบ๊ะวาวดังดีมากเลยครับผม <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับของสายเบนซินที่ผมได้มีโอกาสได้นั่งนะครับ
โอเค
เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยเพื่อนๆครับผม อ้าวไป จะไอรถเยอะอะไร
เสาหน่อยนะโอ้ได้
หมดเศร้ากันพอดีเลยนะหวังเนาะ
เราต้องการ
ใช่ครับ
ผมไม่ไปนะครับ ยามมากันนะครับ
ครับ
อุ้ยไม่อยู่ เดี๋ยวไปกินเบียร์เลยบอกเลยผมบอกที่นี่ผมเคย
ครับ
โอ้เศร้าเลยไง
อ๋อก็เลยแบบคือมันจำติดตากันนะจำขึ้นใจเลย
เออเราไม่อยากเราถ้าว่าเรา ไม่กินเราจะครับดีว่าเรา
อ๋อ
ในวงด้วย
ครับจะอยู่ในวงนี้สวยนะ
เนี่ยครับทำรถที่อยู่ในวงนี้ด้วยนะ
ใช่ สวยมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้วาวดังดีนะครับ ก็ยังคงเน้นย้ำเพื่อนๆอยู่คำเดิมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมไม่ได้ส่งเสริมให้เพื่อนๆนะครับใช้ความเร็วสูงๆบนท้องถนนนะครับซึ่งจะเกิดอันตรายต่อเพื่อนร่วมเส้นทางของเราได้นะครับ คือเราเน้นย้ำเพื่อนๆและน้องๆที่รับชมอยู่เสมอนะครับ แค่ให้ดู feel ดูอะไรเล็กๆน้อยๆนะฟังนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆแบบจัดเต็ม ได้ดู fitment แล้วก็ได้ดูเครื่องแล้วก็ได้ดูหน้าตาคนปั้นแล้วก็ ไปเจาะไปถามเขาหน่อยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วสภาพตอนแรก เป็นยังไง และเช่นเดิมขอบคุณปั๊มน้ำมันบางจากบายพาสมากเลยครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรานะครับผม บางจากตัวใหญ่ๆ เข้ามาเติมน้ำมันได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ เป็นกันเองมากเลยครับที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้นะครับ เพื่อนๆผมก็ได้พาไปชม feel เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปเจอกันแล้วก็ไปดูคลิปเต็มๆของคันนี้กันเลยทั้ง fitment ทั้งภายนอกทั้งห้องเครื่อง ว่าที่มาที่ไปมันเป็นเช่นไรถึงจะได้เนี่ยทรงประมาณเนี้ย เดี๋ยวไปรับชมกันคลิปหน้านะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้ก่อนลาไปแล้ว บ๊ายบาย